เฮลั่น โต๋โผล่เซอร์ไพรส์ คุกเข่าขอไบรท์แต่งงาน กลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์รับวันคริสต์มาสเมื่อโต๋ ศักดิ์สิทธิ์นักร้องหนุ่มชื่อดัง ได้เซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวผู้ประกาศข่าวไบรท์แต่งงาน หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า เก้า ปี กลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ก่อนที่รายการจะจบ โตเปิดเผยกลางรายการว่าตั้งใจมาขอไบรท์แต่งงาน และขออนุญาตผู้ชมทุกคน เพราะอยากจะตื่นมาตอนเช้าและเจอไบรท์ในทุกๆวัน ก่อนจะเผยอีกว่าขอแต่งงานครั้งนี้ ซุ่มเตรียมกับทีมงานมานับสัปดาห์ มาเตรียมตัวก่อน โดยที่แฟนสาวเองก็ไม่รู้มาก่อน ซึ่งไบรท์เคยบอกว่าไม่อยากให้เซอร์ไพรส์ แต่หากจะมาเซอร์ไพรส์ก็อยากให้เป็นวันที่สวยๆ ซึ่งไบรท์เองก็ได้แซวว่าไม่น่าวันนี้ถึงให้ใส่ชุดที่สวยมาก โดยโตยังเผยว่าเมื่อรู้ว่าเป็นชุดสีนี้ทำให้โตต้องไปเลือกสูทสีชมพูมาใส่คู่กัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโตและไบรท์ยังได้เอ่ยแซวกันว่าต้องมาเซอร์ไพรส์กันในวันที่มีกระจกกั้น ก่อนจะมาคุกเข่าขอแต่งงาน โดยนักร้องหนุ่มเผยความในใจว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวัน ผ่านอะไรมาด้วยกันมาเยอะ แต่อยากให้มั่นใจได้เลย จากวันนี้ไปไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม เขาจะมีเราอยู่ข้างๆเสมอ จะมีเราสองคนอยู่คู่กันตลอดไปนะ ก่อนจะสวมแหวนขอแต่งงานที่ทำเอาทีมงานเฮลั่นสตูดิโอ ทั้งยังได้ครอบครัวของหนุ่มโต มาแสดงความยินดี โดยโตเผยว่าคุณแม่ของไบรท์เองก็ได้เปิดทีวีดูบรรยากาศวันนี้อยู่เช่นกัน